สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ห้าหก นะคะ ก็ เอ่อวันอันนี้เป็นอีกคลิปที่โบไปซื้อของร้านขายส่งนะคะ ก็ที่เห็นค่ะเป็นพวกยางลบ เพราะว่ามันเป็นขนาดต่างๆ โบก็จะได้ไม่ต้อง โบซื้อยางลบมาขนาดให้มันแตกต่างกันนะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาตัดก็ถ้าขนาดที่เราคิดว่าเราจะทำพอดีขนาดไหนก็ ก็เอายางลบขนาดนั้นมาทำเลยค่ะ ก็มาดูเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไรบ้างจากร้านขายส่ง อันนี้ สามสิบห้า บาทที่โบเอามาพูดนะของยี่ห้อ Easy เอ่อคลิปที่โบเคยมาพูดของอันเนี้ยโบพูดผิดนะคะ ว่าเป็นของม้าจริงๆเป็นของยี่ห้อ Easy ที่มันมัน สี่สิบแปด ก้อน สามสิบห้า บาท เออเนื้อมันค่อนข้างที่จะแข็งแต่ว่ามันราคาถูกแล้วแบบ แล้วมันก็แกะได้อะแต่ว่าที่โบแกะยางลบแล้วรู้สึกว่าแกะยากที่สุดคงจะเป็นแบบออนนะที่โบซื้อมาก็ สี่สิบแปด ก้อน สามสิบหก บาทที่เป็น เออลองไปดูคลิปเก่าๆนะคะ โบเคยพูดมาแล้วมันออนอะที่มันเป็นประกายวิงวิงแบบออนแล้วแบบแกะยากแล้วมันก็เป็นสีอ่อนๆ ไม่ใช่สีขาวหรอเวลาเราวาดแบบลงเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นแบบนั้นนะไม่ดีเลยไม่แนะนำให้ซื้อนะ ก็อันนี้ถูกดีโบก็เลยซื้อมาอีกกล่องนึง สี่สิบแปด ก้อนยี่ห้อ Easy แล้วก็ยี่ห้อ ทู ทู ที่โบพูดค่ะก็อันนี้ก็แข็งแต่ว่ามันราคาถูกมัน มัน ยี่สิบหก บาทได้ สี่สิบแปด ก้อนโบก็เลยซื้อมาสองกล่องนะคะก็แกะเล่นๆ ส่วนอันนี้มันได้ หกสิบ ก้อน ของตาม้า แปดสิบห้า บาท อันนี้ก็ถูกนะเพราะว่าแต่ว่ามันเป็นก้อนขนาดเล็ก โบ เห็นตัวอย่างจากร้านก็เลยซื้อมา ยี่ห้อเออจะมีรุ่นนี้โบยังไม่แกะ เดี๋ยวอาจจะมีวิดีโอหน้ามาพูดยางลบที่ซื้อมาใหม่ว่า แต่ละยี่ห้อที่ซื้อมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สองตัวนี้ที่เคยพูดไปแล้วว่ามันแข็งแต่ว่ามันก็พอแกะได้แล้วราคาก็ไม่แพงค่ะ เพราะว่ามันไม่ถึง สามสิบ บาท อันนี้ สี่สิบแปด ก้อนนี้ก็ สามสิบห้า บาท สี่สิบแปด ก้อน ส่วนอันนี้ก็ไม่แพง เพราะว่ามัน หกสิบ ก้อน แปดสิบห้า บาท มันก้อนเล็กอ่ะ ก็อันนี้ก็ก็แกะได้แต่เป็นขุย แต่ว่ารุ่นนี้โบไม่ใช้เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีแล้วกัน ส่วนชิ้นสุดท้ายที่ซื้อจากร้านขายส่งก็คือลิควิด ลิควิดแบบ แบบนี้ค่ะ ได้ สิบสอง ชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทของ ของ เอ็ม แอนด์ จี โบก็เลยซื้อมากล่องนึง ครั้งก่อนที่โบไปมันหมด ครั้งนี้มีก็เลยซื้อมากล่องนึง ก็หมดแล้วล่ะค่ะที่ซื้อของจากร้านขายส่งเดี๋ยวดูคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ